หนุ่มคนนี้นี่สิครับไม่ได้มีกระแสเรื่องของเก้งกวางหรือว่าคู่จิ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเขามีกระแสว่ากำลังจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงบ้านเรานั่นเองสำหรับหนุ่มแต๊งค์พงศกรนะครับอดีตหวานใจของสาวแตงโม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับก็เจอตัวนะครับเจ้าตัวยืนยันว่ายังไม่ได้คิดจะหลบหน้าไปไหนนะครับพร้อมยอมรับด้วยนะครับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการอยู่นั่นเองครับ
อืม
นานๆจะได้เลิกออกงานแล้วก็เจอตัวสักทีนะครับสำหรับหนุ่มแต๊งค์พงศกรนะครับพักหลังมานี้ต้องบอกว่างานอีเวนต์ต่างๆก็แทบไม่เห็นหน้านะครับหรือแม้แต่งานละครก็ต้องบอกว่าเงียบสนิทเลยจริงๆนะครับก็เลยทำให้หลายคนปักใจคิดนำไปนะครับว่าตกลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อจะลาวงการแล้วหรือเปล่า
ใช่แต๊งค์จะหันหลังให้วงการหรือเปล่านะครับล่าสุดเจอตัวในอีเวนต์นะครับ Park Venture Ecoplex นั่นเองนะครับเจ้าตัวก็รีบออกมาปฏิเสธทันทีเลยนะครับยืนยันว่ายังไม่ได้คิดจะ fade ไปไหนนะครับพร้อมยืนยันด้วยว่าตอนนี้เขามีงานแต่เน้นไปที่งานพิธีกรนะครับซึ่งก็ทำงานหนักมาก7วันเลยทีเดียวกำลังจะเอาดีทางด้านนี้นะครับส่วนความรักก็กำลังไปได้สวยเช่นกันนะครับก็กำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการแถมก็ยังมีการควงกันออกงานให้ได้เห็นหน้ากันอยู่แล้วไม่ได้ปิดบังนะครับเจอใครคบกับคนไหนก็คนนั้นแหละ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อ่า
นะครับไปฟังเสียงแต๊งค์พงศกรกันครับ
ก็ยังดูใจกันอยู่ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นก้าวกระโดดแบบว่าเป็น step ต่อไปแต่งงแต่งงานมั่นยังไม่มี
อันนี้คือเป็นคนในหรือนอกวงการ
นอกวงการครับไม่ได้เปิดตัวเพราะว่าคิดว่าไม่จำเป็น ถ้าเป็นงานอีเวนท์ที่มีเป็นงานจ้างผมก็จะไม่ได้พาไปเพราะว่าเขาจ้างผมคนเดียว ถ้าเกิดเขาจ้างแฟนผมด้วยเอาว่าไปอย่าง ยังไม่ทิ้งครับ
อา
มีหลายคนชอบคิดว่าผมหันหลังให้กับวงการบันเทิงใครจะไปหันหลังให้เงินเนาะเป็นงานนะเราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
อา
แต่ว่าเราดูความเหมาะสมด้วยว่าเวลาของเราได้ไหมเป็นพิธีกรครับตอนนี้รับแต่งานพิธีกรก็คือจะเป็นพิธีกรรายการตอนนี้มีอยู่2รายการนะครับบทบาทพิธีกรสนุกครับเพราะเราเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็มีอิสระในการตั้งคำถามในการคุยแล้วก็ได้ความรู้